เอาลูกที่กวาดจะบันไดบอกว่า เดี๋ยวคนสิวัดตัวอีกเนาะ
นี่พวกนี้ว่านะแก นี่หรอกตอนนี้บัวนี่
เนี่ยชุบมานี่พี่คนออกกล้องเขาเนี่ย
ล้างผักที่เห็น
เออชัดเนี่ยมันแกงแกงนี่เรื่อย
หมูจับทีทีนี่ มึงจะไกลตัวตุ
เลยเป็นที่มาคือบูชาในสิ่งที่ สร้างนะเอามาถวายที่ลิงเอามา
แค่มือห่วงเห็นนายกนะครับ
ก็จี้กันอันดัวมาให้เนาะ นี่นั่นคือมรดก
จับสบู่ตั้งตัว
มามึงโจกับกันอยู่เลย เตรียม ใส่กับใส่อ่อน
ดอกไม้มาเยอะๆ
ข้าวต้มมัด ว่าท่านได้ไปเฮ็ดอยู่
พูดถึงวิธีทำ
ก็เป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะครับที่ชุมชนก็ยึดถือกันมาการทำปราสาทผึ้งก็หมายถึงการที่ บูชาพุทธคุณหรือบูชาสิ่งที่ สัตว์ทั้งสองชนิดเนี่ยได้บูชาเอาน้ำผึ้งบูชาพระพุทธเจ้าเพราะว่าไอ้ผึ้งที่เรามาประดับตรงนี้เขาเรียกว่าขี้ผึ้ง นะครับขี้ผึ้งที่จะมาประดับหอตรงนี้ทำเป็นหอหรือเขาเรียกว่าปราสาทผึ้งนะครับเพื่อบูชาเพื่อแห่ บูชาพุทธคุณของพระพุทธเจ้า ในวันออกพรรษานะครับซึ่งปฏิบัติกันมาก็ นานมากนะครับ ก็เกิดมาก็เจออย่างนี้เห็นอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ในท้องถิ่นตำบลตะโกนเนี่ยเป็นชาวกูยเป็นชาว ส่วยเนี่ยเราก็จะประพฤติสืบต่อกันมาอย่างนี้ ทุกที่ทุกหมู่บ้านครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่บางแห่งก็อาจจะทำ แตกต่างกันออกไปนะครับ หรือบางแห่งที่ทำไม่ทันก็จะมีเอากระบุงเอาอะไรเอาใส่พวกข้าวสารข้าวต้มอะไรอย่างนี้ก็มาประดับด้วยขี้ผึ้งนะครับ
ให้กับฝัง
แล้วก็เอาไปแห่ก็ทำพิธีถวาย นะครับทำพิธีถวายเหมือนกับเราถวายผ้าป่าถวายกฐินอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือรูปแบบที่เรา ได้ทำซึ่งมันน่าจะเป็นเรื่องของกุศโลบายในการสร้างความสามัคคี เพราะว่าการทำปราสาทผึ้งอย่างเงี้ยนะทำคนเดียวมันทำยากนะครับ มันทำยากก็เลยว่านี่คือการทำที่ใช้คนมากแล้วก็สร้างความสามัคคีในชุมชน และอีกอย่างหนึ่งก็เอาวัสดุในชุมชน ซึ่งจะเป็นส่วนมากก็จะเป็นคือจะไม่มีส่วนของพลาสติกนะครับ ซึ่งจะมีแต่ส่วน วัสดุที่มันมีอยู่ ในหมู่บ้านเรานะครับ มาทำ